สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับปชวีทางอาร์เซนอลดิคับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลเดินทางมาทัวร์เอเชีย แต่ว่าไม่มีนักเตะตัวความหวังในแดนหน้าของอาร์เซนอลอย่างวิกเตอร์โยเกเรสที่ไม่สามารถดำเนินการย้ายทีมให้ทันได้ในช่วงนี้ ซึ่งแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะมีคำถามในใจเหมือนกันนะว่าดีลเนี่ยมันสามารถตกลงกันได้ตามที่สื่อชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็เดวิดออนสตีนออกมารายงานก่อนหน้านี้ แต่ว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็เป็นที่เข้าใจนะครับอ้างอิงจากสื่อในโปรตุเกสอย่าง Record ก็มีประเด็นเรื่องของ add-on นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย สิบ ล้านยูโร โดยอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเห็นชอบในส่วนของการจ่าย add-on เป็นสี่เงื่อนไขเนี่ยแต่ว่าในเงื่อนไขสุดท้าย สองจุดห้า ล้านยูโร ยังเป็นสิ่งที่ทั้งสองทีมเนี่ยเห็นไม่ตรงกันนะครับซึ่งเราก็ได้รายงานกันไปก่อนหน้านี้แล้วแหละในส่วนของรายละเอียดโดย สองจุดห้า ล้านยูโรแรกสำหรับ ยี่สิบ เกมที่วิกเตอร์โยเรสจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรกให้กับอาร์เซนอลเนี่ยอันเดรเบอร์ต้ามองว่าไม่ใช่ปัญหานะครับจ่ายได้ในขณะที่ สองจุดห้า ล้านยูโรต่อมาสำหรับ ยี่สิบ เกมในเซตที่สองที่วิกเตอร์โยเกเรสลงเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นเดียวกันรวมถึง สองจุดห้า ล้านยูโรที่อาร์เซนอลต้องจ่ายให้กับ สปอร์ติ้งลิสบอนในกรณีที่อาร์เซนอลสามารถผ่านไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ส่วนนี้อาร์เซนอลก็มองว่าไม่ใช่ปัญหานะครับในขณะที่ สองจุดห้า ล้านยูโรสุดท้าย สปอร์ติ้งลิสบอนต้องการให้อาร์เซนอลจ่ายเมื่อวิกเตอร์โยเกเรสลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในอีก ยี่สิบ นัดถัดไปนะครับซึ่งก็จะเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับในส่วนนี้เองอาร์เซนอลมองว่าอยากจะให้การจ่ายเงิน สองจุดห้า ล้านยูโรก้อนสุดท้ายเนี่ยมัน based on หรือว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับผลงานของวิกเตอร์โยเกเรสที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ช่วยอัปเกรดแนวรุกของอาร์เซนอลได้จริงๆนะครับไม่ใช่ดูเพียงแค่จำนวนนัดที่ลงเล่นแต่ว่าผลงานการทำประตูของเขาเนี่ยก็ควรจะมี Impact ต่อการจ่าย add-on ในส่วนนี้ด้วยนะครับซึ่งทำให้การเจรจาเนี่ยยังไม่ลุล่วงไปซะเลยทีเดียวแต่ว่ายังไงก็ตามรายงานล่าสุดจากเบนเจคอบผู้สื่อข่าวชื่อดังอีกรายหนึ่งนะครับก็ระบุว่าการเจรจาคว้าตัววิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยใกล้ที่จะจบเต็มทีแล้วนะครับนักเตะกำลังจะกลายเป็น พลพรรคปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่าที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ หมายความว่าณจุดนี้เนี่ยถึงแม้ว่าการเซ็นสัญญาจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าเหลือ detail เพียงแค่เล็กน้อยนะครับ โอกาสที่วิกเตอร์โยเรสจะกลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยมีสูงมากกว่าที่เคยเป็นมาตลอดเวลาก่อนหน้านี้ ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ถ้าเราติดตามข่าวกันมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แนวโน้มมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว จนหลายฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าดีลเนี่ยจะเสร็จสิ้นก่อนที่อาร์เซนอลจะเดินทางไปทัวร์ pre-season ที่เอเชียซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ข่าวที่บอกว่าจะมีการตรวจร่างกายในวันศุกร์สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะต้องติดตามผลงานการเล่น pre-season ของอาร์เซนอลโดยไม่ได้เห็นฝีเท้าของวิกเตอร์โยเกเรสนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย ส่วนนักเตะคนอื่นๆที่อาร์เซนอลเซ็นมาร่วมทีมก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งเกปาอาริซาบาราก้า มาร์ตินซูบิเมนดี้ คริสเตียนนอร์การ์ดต่างก็มีชื่อติดทีมไปเล่น pre-season ที่สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงในครั้งนี้นะครับ โดยไม่มีชื่อของโนนี่มาดูเอเก้นะครับที่เพิ่งจะเสร็จภารกิจเล่นกับเชลซีในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่เล่นนัดสุดท้ายกับเชลซี แต่ว่าเจ้าตัวก็มีส่วนร่วมกับเกมหลายๆเกมที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ก็ได้รับโอกาสให้พักไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกลับมาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่ทีมเนี่ยกลับจากทัวร์เอเชียนะครับ ในส่วนของคริสเตียนมอสเกราก็อย่างที่เราทราบมีภาพหลุดออกมา การเปิดตัวก็คงจะตามมาในเร็วๆนี้ ส่วนรายชื่อทั้งหมดที่เดินทางไปกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ก็มีดาวรุ่งวัย สิบห้า ปีอย่างแม็กซ์ดาวแมนแล้วก็มาลิซาลมอนรวมถึงอีกหนึ่งนักเตะจากอะคาเดมี่ในตำแหน่งหน้าเป้าอย่างอันเดรฮาริมันอันนุสซึ่งโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในการเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของอาร์เซนอลนะครับติดทีมไปด้วย โดยรายชื่อทั้งหมดผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยดาบิดรายา เกปาอาริซาบาราก้า ทอมมี่เซตฟอร์ด อเล็กซี่ โรจา เฟเดรัชเชนโก แผงหลังมีวิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมาโกเยส เบนไวท์ ยูเรนทิมเบอร์ ไมโลวิสเกลี่ ริคาโด คาลาเฟียรี ยาคุบคิวีออ โอเล็กซานเดอร์ ชินซินเชนโก จอชนิโคล แล้วก็มาลีซาลมอนนะครับ ในขณะที่แผงมิดฟิลด์ประกอบไปด้วย มาติโนเดกาด เดคแลนไรส์ มาตินซูบิเมนดี้ คริสเตียนนอร์กาด มิเกลเมริโน อัลเบิร์ตซัมบี้ลคองกา แล้วก็ลุยโคเพลอีกหนึ่งนักเตะจากอะคาเดมี่ ส่วนในแนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยบุกโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ เลนโดรทอสตา อีธานวานเนรี่ ริสเนลสัน คายฮาร์วัต อิสมาเอลคาเบีย แม็กซ์ดาวแมน แล้วก็อังเดร ฮาริมันแอนนุสซึ่งเราก็จะเห็นนะว่านักเตะชุดนี้เนี่ยยังแกร่งไม่พอที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับยังคงต้องพึ่งพานักเตะที่อาร์เซนอลจะต้องเสริมทัพเข้ามาในโอกาสต่อไปนะครับโดยตอนนี้เนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็รายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังเล็งที่จะดึงเอานักเตะริมเส้นเข้ามาร่วมทีมนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานว่าเอบริซี่เอเซ่ของคริสตัลพาเลซโรดิโกของเรอัลมาดริดแล้วก็อเดโมล่าลุกแมนเนี่ยเป็นเป้าหมายที่อาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่อย่างจริงจังนะครับแต่ว่าแต่ละเคสเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดที่ทำให้ดีลเนี่ยยังไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะครับและสื่อก็ตั้งข้อสังเกตว่าสไตล์การตามล่านักเตะในแต่ละตำแหน่งของอันเดรียเบอร์ต้าเนี่ยก็จะต่างจากเอดูกัสบาวนะซึ่งเอดูเนี่ยก็จะพิจารณาโปรไฟล์ของนักเตะแล้วก็ตัดสินใจว่าจะ จู่โจมใครเป็นพิเศษนะครับแล้วก็พยายามที่จะมุ่งมั่นในการปิดดีลนั้นให้ได้แต่ว่าในขณะที่อันเดรียเบอร์ต้าเนี่ยก็จะมี สามสี่ ตัวเลือกนะครับที่เขาจะเข้าไปพูดคุยพร้อมกันเพื่อที่จะสร้างข้อได้เปรียบในการเจรจาต่อรองนะครับและอย่างในกรณีของการตามล่านักเตะในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างในกรณีนักเตะริมเส้นเนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็รายงานว่าอาร์เซนอลยังคงพิจารณาในการที่จะดึงเอาชาบี้ซีมอนที่ทำผลงานได้ดีกับอาร์เบไลป์ซิกในฤดูกาลที่ผ่านมาเข้ามาร่วมทีมนะครับโดยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขายิงไป สิบเอ็ด ประตูแล้วก็มี แปด แอสซิสต์นะครับในขณะที่ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเจ้าตัวทำได้ สิบ ประตูแล้วก็ สิบห้า แอสซิสต์ซึ่งก็ถือว่ามีความคงเส้นคงวาในระดับหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของอาร์เซนอลโดยนักเตะเนี่ยก็เล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้นะครับซึ่งก็มีความสารพัดประโยชน์นอกจากนี้เนี่ยในแง่ของอายุการใช้งานเนี่ยชาบี้ซีมอนเมื่อเทียบกับเอบริซี่เอเซ่เนี่ยก็จะมีความได้เปรียบในระยะยาวนะเพราะว่าซีมอนเนี่ยเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสอง ปีในขณะที่เอเซ่เนี่ยก็ ยี่สิบเจ็ด เข้าไปแล้วนะครับและผู้สื่อข่าวอย่างบุชชี่ลาบ้าเนี่ยก็ยกให้ชาบี้ซีมอนเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีกว่าเอเซ่นะครับโดยนอกจากเรื่องของอายุแล้วในส่วนของราคาเนี่ยชาบี้ซีมอนก็ถูกประเมินเอาไว้ที่ราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งบางสื่ออย่าง Talk Sport เนี่ยก็มองว่า ห้าสิบหก ล้านปอนด์ก็จะเพียงพอสำหรับที่จะทำให้ อาร์ บี ไลป์ซิก เนี่ยปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยนักเตะเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมนะครับเป็นที่ทราบกันก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะมีการเซ็นสัญญากับ อาร์ บี ไลป์ซิก ออกไปแต่ก็เข้าใจว่าเป็นการเซ็นสัญญาเพื่อรักษามูลค่าของนักเตะเท่านั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามจากการดีลของอันเดรียเบอร์ต้ากับ อาร์ บี ไลป์ซิก เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายนะในการที่จะเจรจาเรื่องของค่าตัวกับสโมสรดังของเยอรมนีรายนี้นะครับอย่างกรณีเบนจามินเชสโก้เนี่ยก็ติดในส่วนของเรื่องค่าตัวไม่สามารถจะเจรจากันได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ดีลระหว่างอาร์เซนอลกับเชสโก้เนี่ยล่มไปนะครับในขณะที่ค่าตัวของเอเบรซี่เอเซ่เนี่ยก็จะมีโอกาสแตะ หกสิบแปด ล้านปอนด์นะเมื่อรวม add-on แม้ว่าจะแบ่งจ่ายได้ สาม งวด งวดละ ยี่สิบ ล้านปอนด์เป็น หกสิบ ล้านปอนด์แต่ว่าถ้ารวม add-on เข้าไปก็จะทำให้ตัวเลขเนี่ยไปถึง หกสิบแปด ล้านปอนด์เทียบกับ หกสิบ ล้านปอนด์ของชาบี้ซีมอนแล้วก็ข้อได้เปรียบในเรื่องของ อายุที่มีโอกาสใช้งานได้นานกว่าเผลอๆมีโอกาสที่จะ ขายนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ออกไปในอนาคตแต่ว่ายังไงก็ตามการดึงเอาชาบี้ซิมอนมาร่วมทีมก็ไม่ได้ ง่ายแน่นอนนะเพราะว่ามีคู่แข่งอย่างเชลซีที่ต้องการจะได้ตัวนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันและสื่อรายงานว่าทีมดังๆในพรีเมียร์ลีกก็ได้รับการบอกกล่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ของชาบี้ซีมอนทั่วกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมไหนจะดำเนินการเรื่องของการซื้อขายกับ อาร์ บี ไลป์ซิก ได้สำเร็จลุล่วงซึ่งก็มีเวลาให้แต่ละทีมได้ดำเนินการอีกราวๆเดือนครึ่งนะครับก็จะได้เห็นกันว่านักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตัวเก่งรายนี้เนี่ยจะกลายเป็นคนที่เข้าไปยกระดับสโมสร ไหนในพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามกันดูนะว่าสถานการณ์ในตลาดซื้อขายจะพัฒนาไปในทิศทางไหนยังไงเอาล่ะนั้นก็เป็นเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลดีครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนมาทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ